Audi Q3 ปี 2025 คือหนึ่งในรถยนต์ Compact SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ด้วยรูปลักษณ์ที่สปอร์ตหรูหราและระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ การออกแบบภายนอกยังคงสไตล์เฉพาะตัวของ Audi ด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่ให้ความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายบนตัวถังดูเฉียบคมช่วยเพิ่มความดุดัน ขณะที่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18-20 นิ้วช่วยเสริมความมั่นใจในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Audi Q3 ปี 2025 มีการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแบบสปอร์ตที่ให้ความสบายทั้งในระยะใกล้และไกล แผงหน้าปัดแบบดิจิทัล Virtual Cockpit ขนาด 10.25 นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลาง MMI ขนาด 10.1 นิ้วทำงานร่วมกับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างราบรื่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตสามารถควบคุมทุกอย่างได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ในด้านสมรรถนะ Audi Q3 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 187-228 แรงม้าแล้วแต่รุ่นย่อยส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ S-Tronic พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อควอโทรอันเป็นเอกลักษณ์ของ Audi ทำให้รถคันนี้มีการยึดเกาะถนนดีเยี่ยม และขับขี่ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะบนถนนลื่นหรือทางลาดชัน ช่วงล่างแบบสปอร์ตให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยของ Audi Q3 ก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกัน โดยมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องมองภาพรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบทิศทาง ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ราคาของ Audi Q3 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 39,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี การออกแบบ และความปลอดภัยระดับพรีเมียมจากแบรนด์เยอรมันชั้นนำ ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์รถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกัน นี่คือ SK Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกแห่งยนตรกรรมอย่างครบถ้วน รู้ลึกรู้จริงในแบบที่เข้าใจง่ายขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า